เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชวายพีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถบ้านสภาพดี บอดี้ดีครับเดิมๆบางๆเลยคู่มือบุ๊คสวิตยังอยู่ครบไม่มีรอย ชนหนักนะครับเจ้าของดูแลอย่างดีคู่มือต่างๆอยู่ครบ แล้วก็ยังมีประกันชั้นสองบวกให้ด้วยครับซ่อมเขาซ่อมเราชนหายไฟไหม้สบายใจหายห่วง บอดี้สวยครับแม็กสวยยางดอกหนาช่วงล่างดีพร้อมใช้ครับแน่นหนึบรุ่นนี้ขับดีวิ่งดี น้ำไม่ดันควันไม่ไหลขับทางไกลได้สบายความร้อนนิ่ง หน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ ตะเข็บหน้าเดิมหลังเดิม ห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับซอกมุมรอยพับรอยอ้างต่างอยู่ครบไม่มีรอยชนหนักสวยสะอาดทั้งคัน ภายในสมบูรณ์นะครับเบาะสภาพดีไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ไม่แตกหักไม่ชำรุดครับภายในสวย ยางอะไหล่อุปกรณ์ต่างๆก็มีให้ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวเองพิกัดดูรถอยู่สมุทรสาคร สวยๆคุ้มๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย เนี่ยคู่มือบุ๊กสวิตครบๆนะครับคันนี้ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนสนใจก็สายตรงเข้าไปได้ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ